ปรบมือด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้กับพี่สาวได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
お前らがなんとか俺のように城を築き、上限へと上がってこれるか。どうしたどうした、かわいそうに。
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข8ของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญด้านบนเวทีสักนิดนึงนะคะ ด้านบนเวทีเลยค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนะคะ แล้วก็ แนะนำตัวละครที่ คอสวันนี้สักนิดหนึ่งเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยค่ะ โอเค พร้อมนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ เกมค่ะแล้วก็ชื่อ ฮารุค่ะ cos Doma จากเรื่อง Demon Slayer ค่ะ เหตุผลที่ cos ตัวนี้นะคะก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อย cos ตัวละครนี้ค่ะแล้วเหมือน part ของเขาอย่างตอนของเขายังไม่ออกมาก็เลย
ขออนุญาตขอคอมเมนต์จากคณะกรรมการสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณซันกะ เริ่มเลยนะคะ
ก็อยากสอบถามว่าเป็นการแสดงบนเวทีมาแสดงแบบการประกวดครั้งแรกหรือเปล่าคะ ถือว่าชื่นชมในความกล้าแสดงออกนะคะ ก็วันนี้มาคนเดียวมากับเพื่อนหรือว่ามากับครอบครัวคะ
ทั้งคู่เลยค่ะ
ก็ขอบคุณครอบครัวแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่สนับสนุน แล้วก็ดีใจที่ทำในสิ่งที่รักแล้วก็ ทำเต็มที่กับวันนี้ ชุดอะที่สังกาดูก็ตรงตามต้นฉบับนะคะ ยังไม่เห็นว่ามีผิดเพี้ยนตรงไหนอ๋อนี่ไงอ๋อเข็มขัดบังอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ชอบตอนเปิดโชว์แรกเลยที่ว่ามีการสั่นกระดิ่งมันทำให้ดูขลังขึ้นดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มเติมเรื่องการเล่าเรื่องด้วย เพราะว่าเราอาจจะบางคนไม่ได้ดูหรือบางคนดูแต่ว่ายังอ่านไปไม่ถึงก็อาจจะสงสัยว่าคืออะไรกำลังจะ present เรื่องอะไร อาจจะต้องเพิ่มเติมเรื่องการ present หน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องตอนเปิดอะค่ะที่ว่าเราเดินมาซันกะอาจจะอยากเพิ่มเติมให้เดินวนไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ เดินวนไปแล้วสั่นกระดิ่งไปเพราะว่าเหมือนเรามายืนตรงกลางเพื่อรอจังหวะเฉยๆส่วนตอนที่ซันกะไม่แน่ใจว่าคือการลำพัดหรือว่าการปล่อยพลังเหรอคะนี่ขอสอบถามหน่อย
เป็นการปล่อยพลัง
อ๋อ ถ้าสมมติว่าปล่อยพลังอาจจะไปเพิ่มเติมเรื่อง sound effect ใส่แบบว่าเสียงลมพัดให้มันดู แบบดูขลังดูน่ากลัวขึ้นซันกะคิดว่าตรงนี้อาจจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องความแข็งแรงในการสะบัดพัดด้วย ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวลองให้กรรมการท่านอื่นลองแนะนำเพิ่มเติมดู
อันนี้อยากจะให้เพิ่มเติมเรื่องของเนื้อหาเนื้อเรื่องหน่อยนะครับผมเพราะว่า เหมือนผมดูก็ เหมือนผมเท่าที่ผมดูมาก็มันมีบางช่วงที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาเท่าไหร่เพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าผมมองว่าเราควรที่จะทำให้ทุกคนไม่ว่าคนที่เคยดูไม่เคยดูเนี่ยดูแล้วเราเข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็เข้าใจจุดจบของการแสดงนี้ได้นะแล้วก็แต่ชื่นชมว่าเรื่องชุดเรื่องชุดที่ทำออกมาเนี่ยก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงต้นฉบับมากๆเลยครับ โอเคครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมจริงๆโดยรวมชุดของเราเนี่ยตรงตามต้นฉบับแต่ว่าเรายังสามารถทำอะไรได้เพิ่มกันมาได้อีกในส่วนรายละเอียดนะครับอย่างเริ่มต้นเนี่ยอย่างเข็มขัดเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราทำให้มีหูเข็มขัดหรือว่าเราทำให้มันล็อกเข็มขัดอยู่ตรงเอวเราได้เนี่ยมันจะทำให้ดูสมบูรณ์มากขึ้นเป็นต้นนะครับหรืออย่างตรงเขาเรียกว่าอะไรดีผมก็เรียกไม่ค่อยถูกอะตรงส่วนหัวเราอะครับส่วนหมวกเนี่ยจริงๆถ้าเรามีคือเราสามารถหา ผ้าที่แบบมีความวาวหรือมี texture ที่แตกต่างออกมาได้บ้างเนี่ยอย่างหุ้นอาจจะเป็นสีที่แบบสีที่มันท้องมากกว่านี้หน่อยหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ชุดเราดูเหมือนแบบมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ จริงๆชุดนี้มันอิงกับชุดแบบแนวจีนหรือญี่ปุ่นโบราณเนี่ยเราสามารถศึกษาตรงนั้นมาประยุกต์ใช้ได้นิดหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีอย่างเรื่องพัดเนี่ยที่เราอาจจะต้องแบบทำให้มันตรงตามต้นแบบมากขึ้นอะไรอย่างต้นนะครับ ส่วนในการ present ตัวละครเนี่ยผมคิดว่าผมชอบบางจังหวะเราแสดงสีหน้าออกมาได้ดีนะครับแต่บางจังหวะเราก็อาจจะยังผมรู้สึกว่ายังเขาเรียกไงดียังสื่อเรามาไม่ชัดละกันนะครับผมคิดว่าการแสดงแนวนี้เป็นการแสดงที่ยากนะครับอย่างที่ผมบอกว่าแนวนิ่งๆเนี่ยจึงยากอยู่นะครับอาจจะต้องลองหาลูกเล่นหาอะไรต่างๆเข้ามาใส่จริงๆการแสดงเราจะ โอเคเลยสำหรับการประกวดประเภทเดี่ยวแต่ว่าพอมาอย่างเวทีนี้มันมีการแบบเป็นทีมก็ได้ มี prop มีอะไรต่างๆเนี่ยมันแน่นอนมันทำให้เกิดการแบบเปรียบเทียบว่าเราแบบดูน้อยกว่าเขาเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรายังมีผมคิดว่าเป็นการแสดงที่ดีแต่เรายังมีช่องว่างที่เราสามารถเติมเต็มให้มันได้มากขึ้นกว่านี้ครับประมาณนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องหมายเลข8ด้วย เดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ คนสุดท้ายของเรา